เคล็ดลับการทำนึ่งปลาให้อร่อย พี่ๆอยากได้เคล็ดลับและวิธีทำเอาไปทำกินที่บ้านไหมคะ ถ้าอยากได้ตามพลอยมาค่ะ สวัสดีค่ะพลอยพลอยใสสตอรี่นะคะ วันนี้พลอยจะพาพี่ๆทำนึ่งปลานิลสดกินกับแจ่วปลาร้าแซ่บๆเลยค่ะ ปลาที่นึ่งสดๆใหม่ๆแบบนี้เนื้อเขาจะหวานรสชาติกลมกล่อมไม่ต้องปรุงอะไรมากมายนะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ ก่อนอื่นพลอยก็จะมาเตรียมย่างพริกมะเขือเทศกระเทียมเอาไว้ตำแจ่วกินกับปลานึ่งกันค่ะ ระหว่างรอพริกสุกเราก็มาเตรียมปอกมะละกอหามนะคะ มะละกอหามแบบนี้เอามานึ่งใส่ปลาอร่อยกลมกล่อมมากๆ ไม่ว่าจะเป็นนึ่งปลานิลนึ่งปลาช่อนปลาทับทิมเข้ากันหมดทุกปลาเลยค่ะ ปอกเสร็จแล้วก็ล้างทำความสะอาดล้างยางเขาออกให้เกลี้ยงเลยนะคะ มะละกอก็ลูกกำลังน่ารักเลยค่ะ ตะมุตะมิ วิธีเลือกมะละกอเลือกลูกห่ามๆ แต่ว่าให้เนื้อยังแข็งอยู่นะ อย่าเอานิ่มเกินไปนะคะ ถ้านิ่มเกินไปเวลาเอามาทำนึ่งมันจะไม่อร่อยค่ะ มันจะเละ หั่นผักเสร็จก็มาเตรียมหมักปลาเลยนะ พอจะหมักง่ายๆด้วยรสดีเลยค่ะ ใส่ลงไปประมาณครึ่งช้อน จากนั้นก็ถูๆนวดๆให้ทั่วตัวเลยค่ะหมักรสดีเสร็จก็นำปลาไปนึ่งได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องพักไว้ค่ะ ขั้นตอนนี้หม้อที่เราตั้งน้ำเอาไว้เดือดแบบนี้นะคะ ใส่ปลาลงไปค่ะ ขั้นตอนแรกพลอยจะนึ่งปลาก่อนนะ ให้ปลาสุกสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ระหว่างรอปลาสุกพริกกระเทียมที่เราปิ้งเอาไว้ก็สุกแล้วนะคะ เรามาเตรียมตำแจ่วรอกันเลยค่ะ วันนี้หอมแดงหมดนะ พลอยใช้เป็นต้นหอมแทนค่ะ ก็คือเอาต้นหอมมาย่างรวมกันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าต้นหอมเขาสุกง่ายพลอยก็จะใส่ทีหลังเนาะนำทุกอย่างลงครกปรุงรสด้วยผงชูรสและเกลือป่นค่ะ จากนั้นก็โขลกส่วนผสมทุกอย่างให้ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันได้เลยค่ะ โขลกพริกกระเทียมละเอียดประมาณนี้ จากนั้นก็พักไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาเตรียมปอกมะเขือเทศกันค่ะ มะเขือเทศก็จะลอกเปลือกเขาออกนะคะ เปลือกเขาจะมีความเหนียวเวลาเอาไปตำจะไม่ละเอียดค่ะ แต่พอเราปิ้งสุกๆแบบนี้ก็ปอกง่ายค่ะ ปอกเสร็จแล้วก็เตรียมเอามะเขือเทศลงไปตำได้เลยค่ะ ทำไมถึงใส่มะเขือเทศทีหลังนั่นหรอ ถ้าเราใส่พร้อมกันน้ำจากมะเขือเทศจะออกมาเยอะนะคะ เราจะตำพริกไม่ละเอียดค่ะ เพราะฉะนั้นก็ตำอันไหนที่มันเหนียวๆให้ละเอียดก่อน แล้วค่อยใส่อะไรที่มันน้ำๆ จากนั้นก็ปรุงรสต่อด้วยน้ำปลาร้านะคะ วันนี้ก็ใช้เป็นปลาร้าต้มสุกเหมือนเดิมค่ะ ถ้าใช้เป็นปลาร้าตัวหรือปลาร้าปลากระดีก็จะนัวกว่านี้ค่ะ แต่นี้เป็นปลาร้าต้มสุกก็ได้เหมือนกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักแจ่วใส่ถ้วยไว้รอเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูปลาที่เรานึ่งเอาไว้นะคะ ว่าสุกได้ที่แล้วหรือยัง ถ้าปลาสุกสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามด้วยผักที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ ผักวันนี้ก็จะมีใบผงชูรสหรือว่าผักชะยานะคะ แล้วก็มะเขือพวง หรือว่ามะแข้งนะคะ แล้วก็มะละกอหามค่ะ ใส่ลงไปหรือว่ามะฮุงเฮิมบานเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ปลายังไม่สุกก็จะสุกพร้อมๆกับผักที่เราใส่ลงไปนะคะ ใส่ผักลงไปแล้วก็ปิดฝาเอาไว้ค่ะ นึ่งต่อไปเกือบๆสิบนาทีนะคะ หรือจนกว่าผักจะสุก จากนั้นก็ปิดแก๊สแล้วก็ยกลงได้เลยค่ะ มาค่ะ เตรียมจัดจานเสิร์ฟกันนะคะ วันนี้ก็จะจัดลงถาดเล็กๆแบบนี้ค่ะ ก็วางตามลำดับเลยค่ะ วางก่อนวางหลังตามความชอบได้เลยนะคะ ผักเสร็จมะละกอเสร็จตามด้วยมะเขือพวงค่ะพลอยก็จะวางไว้ตรงนี้นะคะ มะเขือพวงพลอยใส่ไปประมาณ สี่ห้า พวงค่ะ จากนั้นก็ยกตัวปลาที่เรานึ่งเอาไว้ได้เลยค่ะ ก็จะหยิบยากนิดหนึ่งนะ มีความนุ่มนิ่มวางตรงกลางด้วยถ้วยแจ่ว